เบสเปย์หนักของขวัญปีใหม่ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นจริงๆสำหรับครอบครัวคำสิงห์
พี่ตรงทำให้พ่อ นี่เครื่องเก่า
และงานนี้คนที่เปย์เพื่อครอบครัวและทำเพื่อครอบครัวสุดๆก็ต้องยกให้คนนี้เลยค่ะ
เนี่ยครับเล่นได้สองเครื่อง ทุกอย่างจะเหมือนกันหมด เท่ากับว่าตอนเนี้ยสองเครื่องพ่อจะเหมือนกันหมด
เบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ของคุณพ่อบาสหรือคุณสมรักคำสิงห์นั่นเอง ล่าสุดเนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คุณเบสได้จัดของ
แรกที่ได้ใช้คุณสมรักรีบมาก
ขวัญเซอร์ไพรส์เปย์หนักมากคือ iPhone 13 Pro Max
เฮ้ยมันต้องโชว์ข้างหลัง นี
ตกเครื่อ่งละ 50,000 กว่าบาทเลยทีเดียว
เป็นคนแรกอะ
เปย์ให้กับทุกคนรวมถึงหวานใจตงตงด้วยค่ะ
เกินไปหรือเปล่า
และด้านหวานใจตงตงเดอะสตาร์ก็ได้โพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวระบุว่า ของขวัญปีจากแซนต้าเบส ขอบคุณนะครับคุณหนู ส่วนด้านหวานใจเบสรักมณีก็มาแสดงความคิดเห็นก่อนใคร ระบุว่าเก็บดีๆนะ ถ้าหนู หยิบผิด
เราจะมาตัวติดกัน 1 วัน
หนูเปิดดูแน่เพราะมันเหมือนกันทุกเครื่องเลยจ้า
มันก็ไม่ได้ลำบากนะเพราะมันก็เดินลงบันไดได้อยู่แล้วทำไมมันลำบากจังอะซ้ายมือซ้ายมือแล้วคือเดินไม่รอกูแล้ว เย็บเครื่องติดกัน
ได้เลยฮะได้เลย